สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำเมนูกับข้าวง่ายๆ กับข้าวบ้านๆ ไปด้วยกันอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่ก้อยทำเมนูห่อหมกเห็ดเข็มทองค่ะ ใช้เห็ดเข็มทองนะคะ ตามด้วยเนื้อไก่เนาะ ใส่ไข่อยู่ที่ 3 ฟองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนเนาะ ที่จริงเห็ดมีความหวานอยู่แล้วนะคะ แม่ก้อยใส่น้ำตาลทรายเยอะไปนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ เวลากินเราก็รู้สึกว่ามันหวานออกนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้านะคะ ใครไม่กินปลาร้าก็ไม่ต้องใส่นะคะ ทุกคน นี่เลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงนะคะ ใส่ลงไป ความเผ็ดตามชอบนะคะ แล้วก็จะใส่ผักลงไปแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมห่อกันนะคะ เมนูเนี้ยแม่ก้อยเลื่อนฟีดไปเจอนะคะ ทุกคน แล้วดูมันน่ากินมากๆ เลยเนาะ อ่ะ ลองสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยทำเมนูนี้นะคะ แต่ทำออกมาแล้วรสชาติอร่อยเลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมห่อกันนะคะเพื่อนๆ รอบหลังจะต้องลดน้ำตาลทรายลงสักหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเห็ดเขามีความหวานอยู่แล้วเนาะ พอห่อออกมาแล้วนะคะ ก็จะเน้นไปทำหวานนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะคะ ทุกคน เรามาเตรียมห่อกันเลยค่ะ ใบตองก็เป็นใบตองจากในบ้านนี่แหละค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ วันนี้ก็น่าจะได้ประมาณ 6-7 ห่อเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมนึ่งกันนะคะ ทุกคน ใช้เวลานึ่งก็ไม่นานนะคะ ใช้ไก่นะคะ ส่วนเนื้อเนาะ แล้วก็จะเป็นเห็ดนะคะ ก็คือซึ่งมันสุกง่ายๆ อยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะห่อกันแบบนี้นะคะ ห่อแบบบ้านๆ น่ารักน่ารักสวยงามแบบนี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็เป็นเมนูกับข้าวง่ายๆ เนาะ สำหรับเช้านี้นะคะ บางทีอะเรานึกแบบว่า นึกไม่ออกนะคะ ทุกคนว่าจะกินอะไรเนาะ แต่ไปตลาดเมื่อเช้าก็ได้ไข่ได้กุ้งนะคะ ได้อะไรมาหลายอย่างอยู่เนาะ แต่ว่าเมนูกุ้งเนี่ยน่าจะเอาไว้ให้น้องจูเนียร์นะคะ หรืออาจแม่ก้อยจะทำเมี่ยงกินก็ได้นะคะ ทุกคน นี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็เรียงแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปนึ่งกัน ใช้เวลานึ่งไม่นานนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ประมาณ 20 ถึง 25 นาทีก็สุกแล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันสุกง่ายเนาะ หลังจากที่นึ่งนะคะ ตัวห่อหมกเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาทอดปลากันต่อ ซึ่งแม่ก้อยนะคะ ไปเจอปลาเป็นปลาแดดเดียวอะ ปกติไม่ค่อยซื้อกินนะคะ ทุกคน จะชอบซื้อเป็นปลาสดมากกว่าเนาะ แต่ว่าเราก็ไปเจอนะคะ คุณยายมานั่งขายถุงละ 50 บาทนะคะ ก็ไม่แพงนะคะ ทุกคน ได้ 3 ตัวเลยนะคะ แล้วก็หมักมาแล้วนะคะ หมักเกลือมาแล้วเนาะ เราก็ไม่ต้องมาหมักเพิ่มแล้วนะคะ ก็สามารถล้างแล้วก็ทอดได้เลยนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ทุกคน ทอดกรอบๆ นะคะ บอกเลยว่าอร่อยมากนะคะ แล้วก็ออกรสเค็มๆ นิดนึงนะคะ ลงตัวสุดๆ ไปเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ สำหรับเช้านี้นะคะ กับข้าวบ้านแม่ก้อยก็กับข้าวง่ายๆ บ้านๆ เนาะทุกคนเนาะ มีห่อหมกเห็ดนะคะ แล้วก็จะมีเมนูปลาทอดนะคะ